มก็คือท่านผู้ชมยังจำเกมนี้ได้ป่ะครับเป็นเกมที่พี่แชมป์วอลวอชิงด้วยนะครับ ซึ่งผมเคยเล่นมาแล้ว และตอนที่ผมอยู่ด่านที่เก้าผมนั้นได้เจอสิ่งแปลกๆนะครับ เพราะตอนที่ผมกำลังขุดไปขุดมา ผมไปเจอสิ่งสิ่งหนึ่งครับ ซึ่งผมจำรูปร่างมันไม่ได้แต่รู้แค่ว่า ผมไปเจอแค่ประมาณครึ่งหนึ่งของมันก็คือ มันเป็นรูปสามเหลี่ยมอะก็คือแบบ ถ้าจะให้วาดรูปแล้วครับท่านผู้ชมอ๋อแล้วแบบ มันจะเป็นรูปเออไหมนะ นี่แล้วก็มันคือมันจะจะเลื่อนมาแบบนี้นิดนึงแล้วก็ขึ้นไป แล้วโดยการเฉียงแล้วก็ลงมาเพื่อ ลงมา อีวันนี้นะครับ ซึ่งมันนะเป็นแบบนั้นนะครับ ซึ่งผมไม่รู้ว่ามันเฉียงหรือเปล่าแต่เนี่ยตอนที่ผมท่านผู้ชมเห็นว่าผมวาดรูปแบบนั้นใช่ไหมครับ แต่เนี่ยลองเอาสิ่งนั้นมากลับหัวครับ ให้เอาการวาดรูปของผมมากลับหัวเมื่อกี้ แล้วก็รู้สึกเหมือนถ้าจะไม่ผิดมันจะมีปีกด้วยนะครับ เนี่ยถ้าจะไม่ผิดมันจะมีปีกเป็นเส้นอยู่ๆแล้วก็เอาสิ่งที่ผมวาดมาต่อนะครับ ก็คือจากที่มันแบบ หน้าแบบเนี้ย มันลงมันขึ้นด้านบนก็เอามาลงด้านล่างมาต่อกันนะครับ ซึ่งผมไปเจอสิ่งนั้นนะครับ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าแบบมันคืออะไร เพราะหลังจากที่ผมเก็บไปปุ๊บผมนั้นก็สามารถไปที่ด่านที่สิบได้เลยนะครับ หลังจากที่ผมเก็บสาผมตากจาก การไปด่านที่สิบตั้งหลายเท่า ตั้งหลายเท่าของผมนะครับ แต่ผมนะหลังจากที่ผมไปเจอสิ่งนั้นที่ด่านที่เก้าทีเดียว ผมนั้นก็ไปเจอนะครับ ถ้าดูถ้าจะไม่ผิดเออ มันให้ตีด้วยนะครับ ถ้าจะไม่ผิดนะ ผมนั้นก็งงมากนะครับ ทำให้ ผมนั้นก็เลยอยากมาบอกท่านผู้ชมนะครับ เพื่อถ้าท่านผู้ชมเจอท่านผู้ชมจะได้มาบอกผมนะครับ แค่นี้ครับ